แตกหนึ่งสวยพี่สวย ตาย อืมมาวาร์ปอยู่แถวนี้
ยินดีต้อนรับสู่ อาร์ โอวี
ซี เอช
ช่วยดู เตรียมตัวให้พร้อมศัตรูจะปรากฏตัวในอีกห้าวินาที
เราก็จะมีมูราดระดับ ภูมิภาคที่ชื่อว่า
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
เอ่อ สับให้ขาดเลยชับชับชับแล้วก็เป็น อีรินเป็น TikToker TikTok Excel ซี
A painting is like a window
เอช
into the painter's mind.
ใคร Starring เอ เจ Starring ปับ
It's so!
เฮ้ย เฮ้ย เอ๊ะ เฮ้ อืม
No. No! This is not what I want.
เอ่ม ไม่ได้จริงเว้ย อ้าวอ้าวอ้าวลึก ลึก
โจมตีโจมตี
เสียฟิกหน่อยไหมน้อง
ยีน่า
Now, the others must be creating art on Green Mountain.
โอ้โห ไปทางนู้นว่ะ
ป้อมเลนดักของเราถูกโจมตี รวมตัว
เดินเข้ามาฟ้าแม่งเลย โอ้ยทุบไม่โดนอีก เฮ้ยมา มานี่ดีกว่า
Uncultured
ดู buff ฟ้าให้ที
They know of an artist's struggle.
มานี่ดีกว่า
โจมตี
โอ้ ตาเมหรือมดเนี่ย ช่วยขยี้ผมดูที
ถอย ป้อมเลนมังกรของเราถอยโจมตี
หืมหืมอย่าไปยุ่งกับเพื่อนกูไปครับวิ่ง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 
ถอย
เลือดกูก็ไม่มีจะเล่นด้วยเออช้างตายอีกตัว โอ้ย มันคือบทสงบสุขแถวบ้านนี้ จนบัฟแดงกูจะเกิดอีกรอบแล้ว
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ตัดกลาง
A painting is like a window into the painter's mind.
โอ้ยไบโอ เจ้ากระแรงคากระเทียเนาะ
ใจเย็นๆเราชนะได้นะ
มาเร็วเพื่อนเมากลาง
ระวังพุ่มไม้ด้วย
กูจะตายแล้วเนี่ย กูโดนอะไร เอ้ย ไม่รู้ แต่กูรู้ว่าเพื่อนโดนอะไร ไอ้ตัวกูเลดมากๆเลยนะเพื่อน
No. No.
ไม้ด้วย
แต่เพิ่ง เล่นกันได้ปะ
This is not what I want.
Dragon has been defeated. Slayer has been defeated.
Will the ecstasy must have that no.
รวมตัว
อะไรอะไร
Enemy has been defeated.
ไม่ถึงเว้ย เมื่อกี้มันก็โชว์การอันติสลับฝั่งทีหนึ่ง
เลนมังกรของเราถูกโจมตี
ที่ ชอบออโต้ไงเรา เพื่อนมึงตายไปแล้วนะช้างกลับมาก่อน
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
มึงไม่ใช่ตัวลวงเพื่อน แล้วไอ้เน็ตมันจะเอาตัวรอดได้ยังไงวะ
An ally has been defeated.
These are fine paints.
เสื้อสิ เฮ้ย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 
skill ultimate ยังไม่พร้อม
ยังไง จะเล่นหรือไม่เล่น ไอ้แก๊กมา
skill ultimate ยังไม่พร้อม
เฮ้ย เอาแล้วโดนแล้ว
ถอย ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
มันล้างไปแล้ว
รวบตัว
มันดึงน้องช้างไปทำไม
Imperto!
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
มาดิ
พุ่มไม้ด้วย
มาดิ อืม
An ally has been defeated.
No. No! This is not what I want.
You have defeated an enemy.
แตกหนึ่งส่วนพี่สวย มาเด้อเวลแปดแล้วเด้อ แปดแล้วจ้าพี่น้องคนไทยทุกคนไอ้เหี้ยไม่ไหวกับมัน
ถอย
ไปมาแล้วคลิปกลางมึงเพื่อน
Imperto!
ไม่ได้เดินกลับมาเลยไง
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
Now, the others must be creating art on the mountain.
รวมตัว โจมตี อีกโจมตีป้อมศัตรูเลย
An enemy has been defeated.
เฮ้ยโจรกับมุหลาดชุบชับชุบชับแล้ววะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตีรวมตัวฉันจะไปเลน
An ally has been defeated.
Dark Slayer
Your team has destroyed a tower.
The thrill, the ecstasy.
An ally has been defeated.
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
อ้าว ราดโดนดึง
A painting is like a window into the
ตาย
Defeated an enemy.
โดนกูฟันลมไปทีหนึ่ง
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ด่านนี้เล่นมันทุกรอบจริงๆ แต่ไม่ค่อยชนะ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
Uncultured brutes, all of them. What do they know of an artist's soul?
ถอย
Been defeated.
The thrill, the ecstasy, must have that illustrated.
ปล่อยบนเลยแล้วกัน
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
ไป
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
อืม มาวาร์ปอยู่แถวนี้เลย เดี๋ยวรู้เรื่องบอกเลย อ่ะได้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 ก็ลำเข้าไปในป้อมซะละ เออไม่ได้ฆ่าเพื่อนกู
Your team has destroyed a tower.
รวมตัว
ไปไหนครับน้อง
ป้อมเลนมังกรของเรา
Your tower
เอ้ย
ถูกโจมตี
destroyed.
โอ้โห ติด
The thrill, the ecstasy, must have that illustrated. Impasto!
เออ help help could you help me could you help me
Shut down.
อู้ไม่ได้แก๊กด้วยเฮียถ้าได้สองจะคุ้มกว่านี้
ระวัง Dark Slayer ให้
มามามา
ต้องการกำลังเสริม
ยีน่ายังไม่โผล่ไม่กลัวโดนดักพุ่มเหรอเพื่อน
Painter to see.
หรือว่าโผล่แล้ววะเดี๋ยวกูมองไม่ได้มอง ใครนะจะตายแล้วนะ เมด
Ecstasy!
เรียบร้อย
Have that illustrated.
เฮ้ย โดนดึง อืมถอยใช่ไหม ไม่เอาแล้วเมื่อกี้เนี่ยถ้าเพื่อนไม่บอกถอยอะ เฮ้ยนั่นนั่นจะดึงจะดึง ตายไปหนึ่ง ตายไปอีกหนึ่ง โอ้ตายไป TikToker เก่งมากๆ ไปครับน้องๆเจอกันชาติหน้านะ ถือว่าทีมเอาเรื่องรอบนี้อย่าเล่นมัน มันทุกตา